โอ้ยไตดงๆเลยพี่น้อง ก้อยเต้นมื้อนี้
ก้อยกุ้งเต้น
สูตรฝีมือน้องนกคือเก่า
กุ้งโคโยตี้
สวัสดีพี่น้องเขาเนี่ย
สวัสดีค่ะ ข่อยมักนัวเด้
แล้วแต่ครับ มักแซ่บมักนัว
โอ้มันคือเต้นแห้งแท้หรอ
ว้า
อ่ะโคโยตี้ โอ้โหหอมอ่ะข้าวคั่วคือหอมอ่ะอืม อย่าเต้นแห้งอย่าเต้นแห้งอืม
โอ้ ก้อยโคโยตีก้อยใส่บักกอกครับมื้อนี้ สูตรใส่บักกอก
ใส่น้ำปลาร้านำเนาะ
ใส่น้ำปลาร้านัวๆนี่
อื ม
โอ้ นี่แหละเขาจะคือว่าลาบว่าก้อย
นี่ ใส่น้ำปลานำนิดนึงเนาะอย่าบ่นัวแห้ง
เออ ซีมเอาโลดแล้วมื้อนี้ มักแซ่บ
ใส่บักกอกเลยบ่เรา
ใส่มะกอกเลย โอ้หน่วยใหญ่ๆเลยพุ่น
แก้แค้นบ่ดำ
มะกอก
อืมใส่เบิดในหมดเลยเนาะ
ใส่เลย โอ้มะกอกนี่ก็หอมได้
บ่ดำได้กินฝีมือข่อยได้พี่น้องมื้อนี้ ฝีมือหรือขี้มือ
พูน มีเบิด
มันคือบ่ออกเลยหน่อยนี้นะ
แซ่บนัวคือเก่า
เอาหน่อยไหมเนาะ
มันบ่อยากสุกคักบ่แต่ว่ามันน่ะหล่นได้แหละ
นี่ลงไปเลย
อ้าว ผักหอมลงไปบาดนี้
คนรอบเดียวแล้วเนาะ
แม่น คนรอบเดียวเลย
หอมเป็นแต่แซ่บแท้เนาะ
ไปเด้อพี่น้องเด้อมากินก้อยกุ้งเต้นนำบ่าวดำมื้อนี้ แซ่บๆนัวๆ
อื้อหือ
พูน หอมบ่
หอม แต่แซ่บแฮงข่อยว่ามันสิบ่พอเผ็ดเดะนี่
บ้าแดงซื่อเลยยังสิว่าบ่พอเผ็ดอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า <laughs> ซีมอยู่บ่
ซีมบ่
ซีมเบิ่ง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นั่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่ไปกินนำแต่ว่าเพิ่นสิซีมเอา
คนให้มันเข้ากัน
พี่น้องเอ้ย ซีมเอาก็พอเพิ่นว่า
กระเพาะสิขึ้น
นั่นเป็นตาแซ่บแล้วเอาเลยซีมเบิ่ง
กล้าซีมตอนใหญ่
แซ่บนัวแนวใดเจ้าว่า
เอามือเลยซีม
นั่นคือยุบตอนน้อยแท้ล่ะ เอาซีม
เดี๋ยวพาวค่ะ อืม ครับ หอมมะกอก
ไปพี่น้องเฮาบาดนี้ดงเด้งดงเด้งนำกัน สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักสู่ขู่สู่คนครับเมื่อวานนี้บ่ได้มาพบมาพอพี่น้องเลยมื้อนี้ได้เป็น โคโยตีได้พี่น้องเลยมื้อนี้โคโยตีโคโยตีแต่ว่าหมอกแดกเบิดแล้วพี่น้องเลย ก้อยกุ้งเบิ่ง กุ้งน้องสามีตัวใหญ่ๆเลยครับนี่ มานั่งกินแซ่บๆพี่น้องเอ้ยอยู่กับสัตว์เลี้ยงเนาะสัตว์เลี้ยงที่น่ารัก <laughs> แกมผักอันอีหยังก็เออลืมแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> ลืมชื่อเอ้าบ่เป็นหยังแซ่บๆคือเก่าครับโอ้ยข้าวสนกหนึ่งให้ยังฮ้อนๆอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งข้าวใหม่ฮ้อน นี่เบิ่งแซ่บๆสู่พี่สู่น้องเฮามื้อนี้โอ้สูตรฝีมือสนกแซ่บสุดยอดเลยพี่น้องผักใหม่ๆจากสวนตัวนี้ผักขะเม็กพี่น้องเอ้ยคือซื้อออกแล้ว เข้ากันดีผักขะเม็กนี่ปลูกธรรมชาติครับทางนั้นกินหญ้าทางพี่กินก้อยกุ้งแซ่บคือกัน <laughs> ใส่พร้อมยาคูตีกลองแรงเลยมื้อนี้อืมเหมือนกันหืมกินบ่ <laughs> พอดีจุครับส่ำนี้ หืม บ่ เอาบ่เอา กินผัก <laughs> บ่กินหรอก <laughs> นี่กูตีกลองตุ้มมุ้ยตุ้มมุ้ยก็บ่เต้นใส่เลย <laughs> คันซื้อมาแต่ตลาดนั่นสิใหญ่กว่านี้พี่น้องนี่ผักเพิ่นปลูกนำบ้าน กรอบหวาน กินดิบบ่แม่นกุ้งมื้อนี้ ผักกะเม็กน่ะหอม ก้อยกุ้งน้องนกแซ่บ โอ้ ได้มากระโตกบังใหญ่เลยได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ตอมเข้ากันนะก่อน <laughs> อืม เอาเต็มปากเต็มคำเลย แซ่บข้าวหอนอุ่นๆนี่โอ้คักคักคัก มีทั้งส้มมะกอกมีทั้งส้มมะนาว แซ่บคักพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ทั้งแซ่บทั้งพอดีอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ <laughs> โอ้ยขอโทษขออภัย อืมเอา เอาพอดีแซ่บๆนัวๆเนาะครับเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำ งัวน้อยก็ไปป่าแหละสงสัยย้านจุตับอยู่พี่น้องเอ้ยว่าสิจุเพิ่นบ่ว่าไปใหญ่เลยบาดนี้ <laughs> เอา แซ่บๆนัวๆฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ